สวัสดีครับ ผมจินเทยะนะครับ โค้ชจินสอนยิมยิมนาสติกสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ก็มีคำถามนะครับที่ว่าคนที่อายุมากแล้วนะ สามารถเรียนยิมนาสติกได้ไหม ก็ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าคนทั่วไปมองยิมนาสติกยังไงนะครับ ก็คือก่อนที่ผมจะมาเป็นโค้ชสอนยิมนาสติก ก็เข้าใจว่ายิมนาสติกมันเหมาะสำหรับเด็กที่มีความอ่อนตัว ควรจะฝึกตั้งแต่เด็ก แล้วก็หรือไม่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรง เป็นผู้ใหญ่ที่เคยเรียนอยู่ในมหาลัยช่วงวัยรุ่นก็สามารถฝึก แล้วก็เป็นนักกีฬาแข่งขันระดับทีมชาติได้นะครับ ซึ่งคนทั่วไปก็มองว่ามันไกลตัวเราจะไปถึงขั้นนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ก็คิดแบบนี้นะครับ ตอนที่ก่อนมาเป็นโค้ชนะครับ เออผมมาเป็นโค้ชยิมนาสติกตอนอายุ สามสิบแปด แล้วนะครับ ตอนนั้นก็ร่างกายก็เข้ากุแล้วนะ ก็สภาพหลังค่อมแล้วก็ เอ่อ พูดไงดีอ่ะ มันอายุมากแล้ว ผมก็คิดกับคนที่อยู่ในวัย สามสิบ เกือบสี่สิบนะ ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ แต่พอผมมาเป็นโค้ชยิมนาสติก ผมก็สอนเด็กใช่ไหม ผ่านการอบรมเรียบร้อย ก็สถานที่อบรมก็ไม่ได้ฟิกว่าเราจะต้องทำได้นะ เขาไม่ได้บังคับ ก็คนที่ไปอบรมรุ่นเดียวกันก็เป็นครูที่อายุมากแล้วส่วนใหญ่ บางคนก็ห้าสิบหกสิบแล้วนะ ก็แค่รู้หลักการจับเด็กให้ทำตามบอกเด็กอะให้ทำอย่างนั้นอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เพียงพอแล้วนะสำหรับคนทั่วไป แต่ผมอะแตกต่างตรงที่ว่า ผมอยาก เอ่อ ฝึกยิมนาสติกด้วย ผมอยากใช้หลักการนั้นกับตัวเองนะฮะ ที่เขาอบรมมา ก็มันมีความคิดอยู่ที่ว่า ถ้าเกิดเราทำไม่ได้แล้วไปสอนเขาเนี่ย มันก็ มันก็สำหรับเด็กแล้วมันไม่เชื่อถือเรานะฮะ เราไม่จำเป็นต้องทำได้แบบว่าขั้นเทพจนแบบเด็กทำไม่ได้นะครับ เอาแค่ อ่า ท่าพื้นฐานที่ว่าเด็กสามารถฝึกได้อะ ขนาดท่าง่ายๆบางทีเด็กก็คิดว่ามันยากเลยนะครับ เพราะว่าเขามีไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ความเชื่อมันจะบล็อก บล็อกเอาไว้นะครับ ความเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้ ก็เด็กที่ผมสอนหลายคนก็บางคนก็คิดก่อนเลยว่าทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก เรา